ห้องนี้ได้เก็บเสียงนะห้องนั้นไม่เก็บเสียงเลยสักนิดเดียว กินอะไรบ้างหนูจะ น้ำคุณครู
นี่ก็ได้ค่ะป้าแจ๋วหนูว่า
โอเค
นี่ของป้า
เดี๋ยวหาอะไรมาวางของก่อน
นี่ไงค่ะ
เดี๋ยวนะ อุ้ยแหก ไม่ได้คุยอะไรหรอกก็คือทำความรู้จักกันให้ละเอียดมากขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
ที่เราเคย คุยกันมา เดี๋ยวนะตั้งนาฬิกาก่อน น้ำเป็นคนที่ไหนเนี่ย
โคราชค่ะ
โคราช
โคราชค่ะ
โคราชแล้วมาอยู่กรุงเทพนานยัง
เกิดที่นี่แต่ว่าไปโตที่โคราช
หมายความว่าไง
เกิดที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ
ก็ คือโดยกำเนิดแล้วเป็นชาวกรุงเทพแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไปอยู่โคราช
ค่ะ คุณแม่ย้ายไป
แม่ย้ายไป
ตอนประมาณ4-5 ขวบเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็อยู่นั้นมาตลอด
ค่ะแล้วก็เข้ามาตอนเรียนมหาลัยเนี่ยเรียนธรรมศาสตร์
ก็อ๋อเรียนถึงม.ปลายที่โคราชเลย
ค่ะ
แล้วหนูมีพี่น้องไหม
มีน้องสาวค่ะ
น้องสาวอายุมากหรือน้อยกว่าหนูเอ้ยไม่ใช่ไม่มากน้อยกว่าหนูมากไหม
น้อย <laughs> ปีเดียวค่ะปีเดียวตอนนี้ม.6 ขึ้นปีหนึ่งนะคะหนูขึ้นปีสอง
อ๋อ ก็ไล่ๆกันห่างกันไม่กี่
ปีหนึ่ง2 วัน นี่
แล้วเป็นเนี่ยแล้วทำไมหนูถึงรั่ว
เหมือนตอนเด็กๆหนูเรียบร้อยมากๆเลยนะ มากๆแต่
หนูอยู่โรงเรียนสหหรือหญิงล้วน
หญิงล้วนค่ะ
หญิงล้วน
น่าเราไม่รู้เหมือนมันมา ไม่รู้อะไรสักอย่างอาจจะเป็นแบบ หนูก็ไม่รู้นะหนูเคยคิดเล่นๆเฉยๆว่าทำไมอยู่แบบหนูเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือที่บ้านอะมีปัญหาเขาแยกทางกันแต่หนูก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันแต่ตรงนั้นหรือเปล่า
พ่อกับแม่ ตั้งแต่เด็ก
ตอนเด็กๆอะหนูยังเรียบร้อยอยู่ในขณะที่เขายังแยกทาง
ไม่ เขาแยกกันตั้งแต่ตอนเด็ก
ใช่ค่ะตอนที่คือย้ายมาโคราชคือเขาแยกกัน
ๆก็คือหนูยังไม่ค่อยรู้อะไรมากแล้วมันเด็กเกินไป
ใช่ค่ะแต่ว่าคือเป็นอารมณ์ที่แบบว่า ใจมันผูกกับพ่อเด็กๆคือเราสนิทกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่บอกว่า คือเหมือนตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีหนูอะก็ชอบไปรอหน้าบ้านแบบ
ที่เราพ่อ
ใช่ค่ะรอว่าแบบเอ้ยพ่อจะมาไหมพ่อจะมาไหมแล้วก็เหมือนแบบพยายามบอกว่า แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ก็ไปเขียนเอาถ่านเอาอะไรไปเขียนหน้าบ้านแบบบ้านอ้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ก็อยากให้คือแบบรักพ่อคือถ้าแค่แม่บอกว่าเด็กๆเนี่ย ยังพูดไม่ได้เนี่ย เสียงเดินอ่ะรู้แล้วว่าพ่อมาแล้วหนูจะคัด ไปหาเขา
แม่เล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะ แล้วคือเลือดมันเยอะเลือดเขาเยอะรู้เลย ก็ น่าจะไม่รู้เหมือนประมาณปออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะอยู่มันตุ๊บแล้วก็กลายเป็นแบบนี้เลยเป็น
อยู่หัวสมองเปลี่ยนแปลงกันนั้นจากเด็กหญิงผู้เรียบร้อยกลายเป็นเด็กหญิงรั่ว
ใช่แล้วหนูก็จะลืมช่วงชีวิตช่วงหนึ่งไป
จริงเหรอ
แต่ไม่ได้ลืมขนาดนั้นบางอย่างยังจำได้อย่างแบบ เด่นๆอย่างแบบอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความรู้สึกบางอย่างที่แบบ อย่างแม่เคยบอกว่า น้องอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่ลำบากต้องช่วยแม่อะไรเงี้ยหนูจะติดขี้เกียจหนูจะติดแบบสบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็จะแบบทำไมต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วหนูเคยพูดกับเขาไปทีนึงว่า หนูไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้แต่หนูลืมน่าจะแบบลืมไปช่วงหนึ่ง แม่บอกยังว่าทำไมแบบบางอย่างที่ทำอะรู้สึกว่าเองไม่เห็นรู้สึกเลยว่าแบบตอนนั้นเราลำบากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือลืมหายความรู้สึกมันหายไปช่วงหนึ่ง
ใช่ค่ะมันอาจจะกดลืมไปแต่ก็ไม่ได้ลืมขนาดลืมทั้งหมดทุกอย่าง
อืม
แต่หนูว่าลืมไปเลยว่าแบบเคยขนาดไหนเคยมากขนาดไหนแต่บางอย่างก็ยังจำได้อยู่
อืม
อาจจะเป็นเหมือนกดปุ๊บปุ๊บแล้วก็กลายเป็นตู้มนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกัน มันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากอันนี้คือหนูก็คิดเอาเองว่าน่าจะประมาณนี้
แล้วหนูคิดไหมว่าการที่อย่างที่พี่บอกวันนั้นนะว่าในรุ่นนี้มัน broken home เยอะเหลือเกินเนี่ย
ใช่ค่ะ
การ broken home ของหนูเนี่ยมันเป็นปัญหากับหนูไหมชีวิต
อืมมันไม่เป็นมันจะเป็นปัญหาเวลาโดนเจาะตอนพูดถึงอะไรเงี้ยเราจะอ่อนไหวแต่ว่าไม่มีปัญหาแม่หนูทำให้หนูโตขึ้นมาได้อย่าง มีประสิทธิภาพพอสมควรเลยค่ะ
ก็คืออย่างน้อยแม่เขาทำหน้าที่ทั้งสองอย่างเติมเต็มให้หนูจนหนูไม่รู้สึกว่า
ทำได้ หนูขาด
หนูขาด
ค่ะ
แล้วก็ยังไงล่ะพอหนูเข้ามาถึงเนี่ยปั๊บวันนั้นหนูเล่าให้ฟังว่าพี่เมย์เขามาชวนหนูไปร้องเพลง
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
หนูอยากหาเงิน คือหนูว่าตอนแรกหนูว่าเด็กๆตอนแรกมาตอนแรกติดเที่ยววันเพราะหนู
ติดเที่ยว
ใช่เพราะเป็นเด็กต่างจังหวัดเนี่ยแม่ก็จะหนูไม่เคยเที่ยวเลยเพราะหนูจะได้ไปเที่ยวครั้งแรกของหนูคือครั้งแรกของหนูคือตอนม.5 คือเราแบบ ไปขอเขาไปติวต่างจังหวัดซึ่งเขาไม่เคยให้ไปไม่ให้ไปนอนบ้านเพื่อนหนูไม่เคยนอนบ้านเพื่อนไม่เคยค้างบ้านเพื่อนไม่ไปงานวันเกิดเพื่อนไม่ไปลอยกระทงไม่ไปอะไรที่กลางคืนแล้วออกไปไปไม่ได้ เราก็รู้แหละว่าเราไปไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่มันแบบมันอยากลองมันอยากแบบเราเป็นแล้วหนูยิ่งเป็นคนอย่างเงี้ย คนก็จะแบบบางคนเขาก็ยังเข้าใจว่าหนูแบบไปแล้วไปเที่ยวไปอะไรไปแล้วแต่หนูยังไม่เคยแต่หนูก็ ไปม.5ไปติวต่างจังหวัดขอนแก่นเงี้ยค่ะเขามีให้ติวเราก็ ไป ไปกัน
ติวเสร็จไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปเที่ยวอันนั้นคือครั้งแรกเลยแล้วก็แบบต้องตอนม.5เลยนะ แล้วก็ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันหนูก็กลับมาหนูก็บอกเขานะหนูก็บอกเนี่ย เออไปเที่ยวมาแหละเขาบอกว่าคิดว่าไม่รู้เหรอคิดว่าในไส้อะขดตรงไหนยังรู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออแม่บอก
ใช่ค่ะหนูก็บอกเออแต่ก็อยากบอกแหละก็รู้สึกไม่สบายใจแต่หนูก็บอกว่า มันก็ไม่ได้อะไรนะ คือก็เราก็เพราะหนูชอบเต้นชอบร้องอะไรอย่างเงี้ยหนูตึ๊ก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 ไปเรื่อยจนถึงจนแบบตอนแรกหนูก็บอกว่าบอกเพื่อนว่าเฮ้ย เที่ยงคืนเว้ยแบบไม่เคยไปเลยบอกเที่ยงคืนคงจะง่วงมากแล้วเพราะปกติก็4-5 ทุ่มก็จะหลับแล้วเลย สักเที่ยงคืนตีหนึ่งพอเพื่อนก็แบบ เพื่อนเขาเคยไปเขาก็จะแบบ ก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวคงรู้เองอะไรอย่างเงี้ยตอนคืนนั้นก็ตีสี่
ตีสี่
ตีสี่ตำรวจเข้าเลยนะไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ตีสี่ออกมาเองตีสี่ตำรวจเข้าไป
ถึงต้องออก
เข้ามาแล้วหนูไม่เคยหนูก็คิดว่าจะเหมือนแบบในละครตำรวจเข้าปุ๊บเปิดไฟทุกคนนั่งแล้วเข้าคุกให้หมดแล้วหนูก็วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตอนนั้นน่ะคือหนูออกมาพักขาหนูว่าเมื่อยมากหนูไม่ยืนนานแล้วหนูก็เห็นตำรวจเข้าไปข้างหน้าหนูอยู่ข้างหลังกันเพื่อนอยู่ข้างในเราอยู่ตรงนี้ทำไงดีหนูใช่หนูก็วิ่งอยู่ตรงประตูหนู
จะทำยังไงดี
แล้วคนอื่นเขาก็วิ่งออกกันหนูเฮ้ยอยู่อย่างนั้นหนูเอาวะโดนก็โดนด้วยกันแต่หนูก็คิดว่า วิ่งเข้าไปลากเพื่อนออกมาแต่เนี่ยณตอนนั้นก็คิดว่าแบบ แม่ ไปหาเราที่คุก เราโดน
ติดคุกแน่นอน
ใช่ ใช่แต่ว่ามันก็เหมือนกับเขาว่าแบบดึกแล้วกลับอะไรอย่างเงี้ยปกติก็แล้วก็เลยกลับกันนี่คือครั้งแรกม.5
อืม
พอแล้วก็ไม่ได้เคยไปอีกเลยจนจบม.6 ขอแม่ไปทีหนึ่งจบม.6 งานราตรี ก็ไปอยู่แป๊บเดียวเองค่ะกลับตี 2มั้ง
งานโรงเรียน
ค่ะพอเสร็จปุ๊บขอแม่แป๊บนึงนะ
แป๊บเดียวนะตีสอง
ใช่ค่ะขอแป๊บนึงเลยเพราะงานที่โรงเรียนก็เริ่มประมาณ5-6 ทุ่มแล้วหนูไปปั๊บตึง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 กลับไป
อืม
แม่ก็มารับ หนูก็แบบพอมาอยู่มหาลัยอย่างเงี้ยเราก็เริ่มเที่ยวเองเราก็เลยแบบ ชอบเพราะเราชอบเสียงเพลงอยู่แล้วชอบแบบสนุกชอบอะไร
ก็ไปเที่ยวเทคเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เพราะมันเป็นร้านนั่งธรรมดาที่หนูทำงานเนี่ยแหละค่ะคือมันมีอยู่ที่เดียวที่แบบเราออกมาจากมหาลัยปุ๊บเจอเลย
อืม
แล้วก็มันไม่เหมือนกับที่อื่นคือถ้าเป็นคนอื่นมาเป็นคนไม่ดีเขาไม่ให้เข้าให้เข้าแต่เด็กม
อืม
หรือศิษย์เก่าก็ต้องจบจากมหรือคนอื่นก็คือเด็กในมพามาเพราะฉะนั้น
คือต้องเป็นคนที่เขารู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนไม่ใช่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าจากไหนมาก็ไม่รู้
ใช่ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเราเจอบุคคลในห้องสมุดแต่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศเฉยๆใช่ค่ะ
เปลี่ยนที่ เจอรุ่นพี่ที่ออกไปแล้ว
ใช่ค่ะก็เจอผีที่คณะเจอเพื่อนที่คณะเจอคณะอื่นเจอเลยเหมือนกันเหมือนเรียนห้องเรียนก็เจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็ชอบเราก็ไปบ่อยบ่อยๆติดเที่ยวแล้วทีหนูก็ดูว่าเขาอะร้องแล้วเขา ดีจังเราเข้าจังเวลาเขาร้องเราชอบจังเราอยากร้องตามจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
คนที่ร้องเพลงในร้าน
ใช่ค่ะแล้วหนูก็รู้สึกว่าเราก็ทำได้นะ เราก็ทำได้ดิ
อืม
อยากทำอยากอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เมย์เขาอยู่คณะหนูพอดี ก็พี่คณะเขาพาไปโยนโบลิ่ง ก็ไปโยนโบลิ่งเสร็จแล้วก็ร้องคาราโอเกะกันต่อไปทั้งคณะเลยพอร้องเขาแบบเฮ้ยร้องดีทำไมไม่ไปเข้าชมรมพี่เขาอยู่ชมรมหนูก็บอก ดูคนเยอะน่ากลัว แต่ว่าอยากทำงาน เขาก็บอกเอาจริงเหรอเหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็บอกอยากทำ
อยากทำเพราะอยากมีเงินใช้เองด้วยไม่ต้องขอแม่
อยากมีตังค์ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเป็นไง
เหมือน
ไปทำแล้วเอาตัวรอดไหม
ก็ รอดได้อย่างโอเคเลยหนูว่าโอเคหนูว่าหนูเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ระดับหนึ่งเลยแล้วมันก็ฝึกเราด้วย
แล้วรู้ไหมว่าตัวเองเป็นคนโผงผางหรือยังไง
รู้ ค่ะรู้พยายาม ลด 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 แล้วมันจะมีช่วงที่ดาวนิ่งๆแล้วก็มีช่วงที่วืบขึ้นมาก็มีช่วงดาวลงไป
เยอะให้ไฮ
ช่วงวืบขึ้นมา ก็คือ เป็นคนเยอะจนถึงม.ปลายนี่แหละค่ะแล้วพอมีปัญหากับเพื่อน
ปัญหาคืออะไรคือความเยอะของเราทำให้ทะเลาะกัน
คือเราก็ บางทีก็แบบนิสัยผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ เราก็ตรงไปเขาก็ไม่โอเคที่เราตรงไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็พูดไม่ดีตอนนั้นหนูก็รู้สึกหนูก็รู้เลยว่าหนูไม่โอเค แล้ว ก็รู้ว่ามันผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเราผิดเราก็เดินออกมาดีกว่า แล้วก็พอมหาลัยเรา ก็ดีขึ้นก็นิ่งขึ้น
ไม่แล้วมีคนว่าไหมว่าหนูว่าเป็นทอม เพราะมันโผงผางขนาดนั้น
ว่าไม่ได้ว่าหรอกมั้งคะ แต่หนูก็บอกเขาว่าหนูไม่ได้เป็นทอมใครถามหนูก็บอกว่าไม่ได้เป็นเพราะหนูก็ไม่ได้เป็นจริง
แล้วมาอยู่ในบ้านเนี้ยเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะคะหนูว่า
ไม่แล้วตอนเนี้ยเองตอนเนี้ยความที่มันมาเริ่มเป็นวีคที่3ละ ถูกไหม
ค่ะ
กลุ่มผู้หญิงของหนูเป็นยังไงกลุ่มพวกผู้ชายเป็นยังไง
กลุ่
ไหนบอกมาสิบอกแบบว่าชนิดที่บอกแบบชนิดที่ให้รู้บ้างเพราะพี่ก็เห็น
มผู้หญิง ผู้ ตอนแรกหนูจะสนิทกันก่อนเข้ามาหนูสนิทกัน5 คน
คือ
มีหนูมีเวมีพี่ปูนมีน้องปอนมีพี่ภูมิ
มีหนูมีเวมีปูนมีปอนมีภูมิ
พี่ภูมิค่ะทีนี้ เวลาทำอะไรอ่ะก็จะแบบจะลิงก์กัน5 คนอะไรอย่างเงี้ยและเฮียก็จะเป็นคนที่เราแบบคุยได้ตลอดทุกอย่างคุยได้แต่คือช่วงนั้นจะไปไหนก็5
พี่ภูมิ
คนก็ไม่ได้สนิทกับใครมากกว่าใครแต่ก็จะสนิทกับเวมากกว่าเพราะเวเป็นผู้หญิงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้ เหมือน หลังๆมาพอเข้าบ้านมาก็เหมือนแบบเราก็คุยกับคนอื่นเยอะขึ้นด้วยพอเริ่มทำงานก่อนที่เราจะเข้ามาหนูก็เริ่มสนิทกับพี่เหมยลี่เริ่มสนิทกับพี่เอม อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนแบบเรา
ห่างเวไป
ก็ใช่ค่ะเวเขาก็คุยกับ หนูเวเขาก็คุยกับพี่เหมยลี่บ้างคุยกับน้องมุกเพราะน้องมุกกับเวก็มาจากมหาลัยเดียวกันใช่ค่ะก็เหมือนเราก็แบบเราก็จะมาคุยกันในช่วงเวลาที่เราแบบเจอกันแน่นอนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเลิกกันแล้วปุ๊บเราก็กลับทางเดียวกันแล้วก็จะคุยกันตลอดอะไรประมาณนี้เราก็ช่วงนั้นเราก็เลยเหมือนแบบ ไปทางใครทางมันไปเลยพอเข้ามาในบ้านเราก็เลย เข้ากันกับทุกคน จากปอนก็เป็นปอนก็หลังๆก็สนิทกับพี่เมย์ก็จะไปกับพี่เมย์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ห่างกันไปอีก
แต่ว่าพอตอนนี้เวออก หนูก็ยังแบบคือหนูจะสนิทกับน้องปอนเพราะว่าน้องปอน เรียนอยู่ม.รังสิต
อืม
หนูจะเรียนอยู่ธรรมศาสตร์ก็จะกลับทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนิทกับน้องปอนก็จะคุยกับน้องปอนเยอะหน่อยกับพี่ภูมิ
อืม
กับพี่เมย์
อืม เห็นในวันเสาร์ที่แล้วแบบว่าเรื่องวุ่นวายไงเก่งกันมากแบบมากมายมหาศาลของบรรดาสาวๆเนี่ยยังไงเนี่ย
อ๋อ คือเหมือน เขาไปซ้อมแล้วเขาโดนว่ามา
อืม
ว่าเขาว่าไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็เลยแบบ เวเขาก็เดินมาหาก่อนก็ร้องไห้มาก่อนหนูก็บอกว่า
คือเขาอัดอั้นตันใจเต็มที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เขาก็ แตกแล้ว
ใช่หนูก็บอกว่าไม่เป็นไรเข้าใจแต่ว่าตอนเนี้ย มันไม่มีเราพูดไม่ได้แล้วแหละว่าใครไม่ดีใครดีใครขาดตรงไหน
ใช่แต่ว่าอย่างที่พี่เห็นอันนี้พี่พูดนิดนึงแล้วเดี๋ยวหนูค่อยมาหนูค่อยต่อนิดนึงก็ได้ว่าพี่เข้าใจเหมือนกันอะบางทีเวเขาก็รู้สึกว่าฉันทำเยอะมากเลยอะแต่ทำไมคน่อื่นแบบว่าไม่โดเนทเท่าฉันไม่ให้เวลามากเท่าฉันอะไรแบบเนี้ยถึงเวลาปั๊บพอโดนปั๊บเนี่ยมันโดนรวมแต่ฉันน่ะคือคนที่ฉันรู้สึกว่าฉันทำเยอะแล้วทำไมฉันถึงต้องโดนด้วยทำไมคนอื่นโดนน้อยใช่ไหม
ใช โดนเยอะ ใช่ค่ะ
มันคือแบบนี้ใช่ไหม
ใช่หนูก็บอกว่าหนูเข้าใจเขาแต่มันตอนนี้เราบอกไม่ได้ว่าเราไปพูดไม่ได้ว่าคนนี้ไม่ดีคนนี้ไม่ดีแล้วคนนี้ขาดตรงนี้ตอนนี้เราอีกแป๊บนึงเราจะขึ้นเวทีแล้วหนูก็บอกเขาไปว่าเอาใหม่โอเคไปร้องไห้กันไปร้องไห้ในห้องน้ำโอเคพอร้องไห้เสร็จพอก็
อืม อืม
เอาใหม่คุยกับเขาใหม่เอาใหม่เราไม่มีเวลามาดาวใครมีแต่กีฟขึ้นใหม่
อืม อืม
บอกว่าพูดเอาใหม่พี่โอเคเขาอย่างพี่เหมอรี่อย่างนี้ก็ คอรัสดังไปโอเคไปบอกเขาว่าดับเบาลง
อืม
แล้วก็คือพอเวพาเวไปลงให้แป๊บหนึ่งพี่เหมอรี่ก็เซ็นกับนางเหมือนกันก็เดินมาแบบพี่รู้สึกว่าพี่เป็นตัวถ่วงพี่ถ่วงพี่แย่มากพี่ไม่ดีพี่อะไรหนูก็แบบ ไม่หรอกไม่มีใครถ่วงใครหรอกเพราะฉะนั้นถ้าพี่รู้สึกว่ามันไม่โอเคพี่ก็ ต้องทำให้มันดีขึ้นแต่ว่าอย่าไปคิดอย่างนี้
อืม
หนูก็แบบ หนูก็เข้าใจทุกคนอ่ะ
อืม หนูเข้าใจทุกคนนะแต่ทำยังไงอ่ะ
ใช่ ก็มัน ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเขาจะคุยกันเองเพราะมันไม่
เพราะมันเป็นเรื่องของส่วนตัวของเขาเขาต้องแก้
ใช่มันไม่ใช่ของเราด้วย
ไขปัญหาของเขาเอง
ใช่ถ้าเราไปยุ่งมากเกินไปมันจะดูว่าเราไปยุ่งเรื่องของเขามากเกินไปแต่ถ้าเราไม่ดูเลย มันก็จะไม่มีน้ำใจสำหรับเพื่อน
เออถูกเขาอยู่ด้วยกัน
ใช่ ก็ หนูก็ปล่อยให้เขาคุยกันพอหลังจากที่หนูคุยกับที่แต่ละคนมาคุยกับหนูเสร็จหนูก็บอกไปว่าก็ฟังคุยกันฟังกันคุยกันแล้วก็ปล่อยให้เขาคุยกันหนูก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเป็นยังไงแต่ก็รู้สึกว่าก็น่าจะดีนะคะเพราะว่าเข้าไปในห้องแต่งตัวแล้วเขาก็ยิ้มยิ้มกันถ่ายรูปอะไรกัน
เขาคุยอะไรกัน ก็ดีเพราะความจริงอ่ะพี่บอกว่าเวลามีอะไรกันมันต้องคุยกันแบบแมนๆไปเลย เพราะถ้าว่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งหรืออะไรเงี้ยไม่บอกไปอ่ะมันคาค้างและยิ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ใครๆก็จะในแต่ละที่จะออกด้วย ค้างคาความรู้สึกกันไม่ได้
อ่า
อืม แล้วพวกผู้ชายล่ะ เห็นพวกผู้ชายนี้ก็มาละมีก็งงแมงแมงแมงอะไรกันไม่รู้
เหรอคะ
มีอยู่งองแงงงองแงงอะไรกันอยู่เนี่ยเห็นแบบว่า มีอยู่
งอแงอาจจะเป็นเรื่องที่เขาแบบ อาจจะสงสัยว่าคนนี้คิดยังไงคนนี้อะไรอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ก็คือวัน เรื่องเหมือนกับที่คุยกันในวันนั้นใช่ไหมวันเปิดวันชี้ข้อเสียใช่ไหม
ค่ะ
อืม คือเขาคิดกันอย่างนั้นแล้วหนูคิดยังไง
หนูก็คิดว่าเป็นเรื่องของเขาอะ
ไม่ใช่เรื่องของฉัน
<laughs> ถ้าเราทำอะไรถ้าเรารู้สึกว่ามันเกินไปถ้ารู้สึกว่ามันจะสร้างผลเสียเราจะบอก
อืม
แต่ถ้ามันยังก็ให้เขาคิดของเขาเองดีกว่าเรื่องของเขาดีกว่า
ก็แสดงว่าหนูก็ยังเห็นว่ามันก็ยังไม่ได้อยู่ใน
ก็ยังมีก็เราก็เตือนกันไปแล้วเรื่องที่พูดกันเสาร์ที่แล้ว
อืม
ก็เคยพูดไปแล้ว
อืม
แล้วก็ถ้ายังมีอีกก็อาจจะพูดอีกอะไรเงี้ยแต่คือน้ำก็เคยโดนแบบพี่เขาแบบ แต๊กแต๊กแต๊กอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้ว่า
อืม
อ๋อคือตอนแรกเราก็แบบเป็นผู้หญิงผู้หญิงใช่ไหมคะเราก็เข้าข้างตัวเองไว้ก่อน
อืม อืม
ชอบเราป่ะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแป๊บปั๊บเนื้อก็จะเห็นเขาไปทำกับคนอื่นเหมือนกันว่าอ๋อเขาเป็นนิสัยอย่างนี้
อืม อืม อืม
แต่ว่าถ้าสำหรับบางคนที่ไม่เข้าใจแบบแล้วแง่งงแงงเป็นผู้หญิงแบบผู้หญิงผู้หญิงเขาก็จะ อ่อนไหว
อืม ก็เป็นด้วยประการฉะนี้คือหนูก็รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านทั้งกลุ่มหญิงและกลุ่มชายแต่ว่าหนูคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เกิดอาการร้ายแรงมากที่ต้องยกเว้นเรื่องวันเสาร์ที่แบบว่ามัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ประหลอดมันกำลังจะแตกแล้ว
ก็พูดไปนิดๆให้มัน ยังพอโอเคแล้วนี่มันก็เบาขึ้นโดยที่มีคนหนึ่งออก
อืม ก็น่าสงสารนะหมายถึงว่ามันถ้ามันยังอยู่ด้วยกันมันก็ยังค่อยเกลี่ยกันได้แต่มันออกมันไม่ได้คุยกันกว่าได้คุยกันอีก่นาน
ใช อันนี้ก็เสียส่งเสียและได้ <laughs> เสียก็คือเขาวางแผนกันว่า คุยกันแล้วว่าจะคุยกันทุกคนคุยกันด้วยว่าโอเคเดี๋ยวให้คุยกันแล้วเราเพื่อนทุกคนก็จะคุยกันด้วยว่าโอเคหรือไม่โอเคตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเวที่ออกหรือพี่ปูเนี่ยออกคือคิดว่าสองคนนี้ยังไงอยู่อยู่แล้วยังไงก็ได้คุยต่ออยู่แล้ว
เวทีต้องออก
โอเครอหลังคอนจบ
อ้าวก็เลยแบบว่า
ใช่
กลายเป็นเหตุ unexpected คาดคิดไม่ถึง
มั นก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่เขาจะได้ไม่ต้องมาอึดอัดอยู่ด้วยกัน
มันมีทั้งดีและเสีย
ใช่ค่ะ
แล้วก็หนูล่ะตัวหนูเองหนูคิดว่าหนูมีปัญหาอะไรกับใครไหม
หนูอะค่ะบางทีหนูก็รู้สึกว่าหนูทำไม่โอเค
เช่น
วันหนูไปปากระดาษทิชชู่ใส่หัวโดนหัวพี่แม็กเขาพอดีเลยอะ
แม็ก
ใช่แล้วพี่เขาบอกไม่พอใจแต่ว่าไม่ได้โกรธหนูก็รู้สึกแบบ หนูรู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วทำอะไรไม่ดีใส่เขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็บางอย่างที่หนูไม่ค่อยรู้ตัวหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ต้องมีสตินิดนึงนะ
ตอนนี้หนูก็ พอครูโรจน์สั่งเงียบหนูก็
คุณรถสั่งเลยเหรอ
สั่งเงียบแล้วค่ะเพราะหนูเสียงแหบเลยค่ะ
สั่งว่าอะไร อ๋อ
บอกว่าไม่ให้คุยกับใคร
ให้พูดน้อยลง
แล้ว ก็คือครูเราบอกถ้าคุยกับเพื่อนหนูจะตะโกน
คือเวลาคุยอ่ะมันใช้เสียงผิดที่
เอออย่างเงี้ย
คือมันไม่ได้ใช้จากข้างล่างคุยมันไม่ได้เฮ้ยคุยอย่างนี้มัน อย่างเงี้ย
ใช่
ได้ข่าวว่าวันนี้ถูกผีอำ
ไม่ใช่ค่ะ
ทำไมล่ะ
ไม่รู้หนูไม่เคยเจออะไรพวกนี้ด้วยอะค่ะ คือมันเคยเข้าเคยโดนเข้าแต่ว่าเราไม่เคยรู้หรอกแล้วเคยโดนความรู้สึกคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่หนูรู้ว่าตอนนั้นอะไม่ได้โดนอำ หนูว่าไม่ตื่นคือมันแบบพยายามจะตื่นแล้วรู้สึกแบบไม่โอเคกับร่างกายเลยอันนั้นรู้ว่าไม่ได้โดนอำมันเป็นที่ร่างกายแต่อันเนี้ยเขาเรียก
ใช่ มีเสียง
อันนี้เขาเรียกจริงค่ะหนูเลยวิ่งออกมามันกลัวเขาแบบตอนแรกแบบ หนูว่านอน เขาเรียกพี่น้ำ หนูก็นึกว่าจะกระจันมาเรียกครูมา พี่น้ำ หนูว่าคิดว่าหนูหันไปมองรอบนึงแล้วหนูก็หันกลับมาแต่หนูไม่รู้ว่าหนูฝันหรือว่าหนูหันไปจริงๆ หันไปไม่มีอะไรแล้วกลับมาหลับอีกทีก็เรียก
กี่โมง
ก็คัด
ช่วงผีตากพ่ออ้อมไหม บายบายแก่ๆไหม
ไม่บ่ายค่ะช่วงเช้าก่อนกินข้าวเที่ยงอะ
อ๋อเหรอ
เพราะเป็น Class วอย เฮ้ย class dance class dance แล้วหนูมาเรียนเสร็จประมาณชั่วโมงนึงค่ะ แล้วหนูก็ไปนอนโห พอฝั่งหนึ่งก็แบบได้ยินเสียงเรียกอีกฝั่งหนึ่งอะมันเป็นเสียงเหมือนตีกลองตุ่มตุ่มตุ่มแล้วมันดังในดังหู ไม่ไหวละแล้วหนูแบบพยายาม แล้วมาเห็นแบบตรงเนี้ยเหลืองๆแล้วมันเริ่มเหมือนเสียงมันเริ่มแบบเข้มขึ้นเป็นพี่น้ำพี่น้ำแล้วหนูก็แบบโอ๊ย หนูก็เลยแบบขอร้องแบบเดี๋ยวเอาขนมมาให้อะขอร้องขอร้องเธอไม่ไหวแล้ว
ก็สวดมนต์เอาไว้ใช่ว่ายังไม่เคยเกิดเราก็มีแต่เราไม่เล่าให้เธอฟังแต่ไม่ใช่ที่นี่ที่อื่นสนุกยิ่งกว่านี้
ไม่ที่นี่หนูก็เคยได้ยินมา
อ๋อเหรอ
แล้วตรงกันด้วยว่าเป็นเด็กไงประเด็นอ่ะพี่แม็กก็เคยฝันแล้ว
อืม
น่าจะคนเดียวกัน
อ๋อเหรอ
พี่แม็กเล่าให้ฟังแล้วรอบนึง
ก็ไหว้นิดนึงอุทิศส่วนกุศลให้
ใช่ แล้วไม่แล้วอีกโหตอนแรกคือหนูก็คิดแล้วว่าแบบมันอาจจะส่งจิตส่งใจหนูก็เอียงไปทางเขาอำมากกว่าแหละ
อืม
ก็นั่งนั่งอยู่แป๊บนึงอยู่เฉยๆโหคนนั่งอยู่เฉยๆอะเฉยๆเลยอะป้าแจ๋ว ไอ้ไข่ตุ๋นมันตกมาปับอย่างเงี้ย
ไข่ตุ๋นกระป๋องน่ะเหรอ
ใช่ ตูบแตกเลยแล้วมันเคยมีของตกอยู่ครั้งเดียวตั้งแต่มาอยู่อะ แล้วนี่ก็คือแบบโห หนูวิ่งไปหาพี่แม็กก็หนูก็ร้องไห้หนูตกใจ ยังไม่ทันใจแบบยังใจไม่ชื้นเลยมาอีกแล้ว
พี่ใจไม่ชื้นยังใจไม่ดีเลยใจยังไม่ดีขึ้นเลยมาอีกแล้ว แล้วมีอะไรอยากจะเล่าอีกไหมเกี่ยวกับตัวเอง ไม่มี หรือไง
ไม่รู้อะสิคะ
ชีวิตกับแม่กันอะไรก็โซโซ
โซโซคือ ก็เขาก็ยังไม่ได้สบายอะ
แต่ก็ไม่มีข้อขัดแย้งอะไรกัน
ไม่ได้ขัดแย้งกับแม่
ก็คืออยู่ด้วยกันอย่างดี
แต่เป็นคนที่ไม่พอเริ่มโตแล้วจะกลายเป็นเด็กที่ ใช้เหตุผลจนผู้ใหญ่เขาแบบ ไม่น่ารักเหมือนเด็กๆแล้วอะไรไม่น่ารักเหมือนน้องถ้าจะเขาจะมีความสุขที่อยู่กับน้องสาวอะไรเงี้ยหนูก็จะเป็นแบบ อืม ไม่
อ่ะแล้วอย่างที่เลือกมาอยู่เนี่ยเขาอยากเป็น นักล่าฝันเนี่ยเพราะอะไร
ยังหนูที่หนูเคยบอกไปจริงๆหนูยังไม่รู้ตัว ตอนที่หนูมาก็คือตอนแรกหนูจะเลิกแล้ว หนูจะเลิกตั้งแต่มัธยมแล้ว เหมือนตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันร้องดีขึ้น
อืม
แล้วก็เราก็อยากกลับไปแบบร้องกลับไปแข่งที่โคราชดูว่าแบบเออเนี่ยเคยตกรอบทุกเวที อยากจะรู้ว่าแบบ เอยเป็นไงบ้างเนี่ยเป็นปีแล้วนะแล้วมันโอเคมากๆแล้วด้วยแล้วมันไม่มีทางที่จะแพ้แบบคนบางคนที่เรามั่นใจแล้ว
ฉันได้แค่ไหนเออ
คือหนูก็จะแบบหนูก็กะจะไปแบบกลางอยู่แล้วอะ แต่ว่าก็ไม่ได้กลับไปสักทีไม่ได้กลับไปไม่เจอเวทีไม่อะไรทีนี้พอมีอันนี้
เอาซะหน่อย
ซะหน่อยแล้ว11ด้วยแปลก
อืม
ก็คิดว่าน่าจะจบไปแล้วแล้วเราอยู่ตรงนี้ด้วยอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ก็เลยลองดูถ้าวันแรกหนูไม่ได้หนูก็ไม่มาอีกแล้วเหมือนกัน
อ๋อนี่วันเดียวได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ มันเป็นอะไรมันหลายอย่าง
มัน ออดิชั่นเพลงอะไรอ่ะ
ร่มสีเทาร่มสีเทาบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแต่ตอนเด็กๆที่หนูอะตอนแรกหนูก็จะแบบมันเหนื่อยมันหลายอย่างยิ่งตอนทำงานก่อนเข้าหัวเหนื่อยมากเลยแล้วหนูแบบ ไม่ไหวแล้วแต่พอกลับไปคิดตอนเด็กๆตอนนั้นอะจริงๆหนูไม่อยู่ในสายตาใครเลยจริงๆอะเขาไม่เห็นหนูเลยสักนิดนึงอะหนูพยายามแค่ไหนก็ไม่มี
มันไม่มีใครที่อยู่ในสายตาใครงั้นละเด็กๆพี่ก็ไม่อยู่ในสายตาใครทั้งนั้นแหละหน้าตาก็น่าเกลียดเป็นเด็กบ้องแบงบ้องเบลอะไรก็ไม่รู้ หน้าตาก็ไม่ เคยเป็นเด็กหน้าตาดีแล้วก็หน้าตาไม่ดี
อ๋อไม่อะค่ะ
<laughs> ยิ่งโตยิ่งหน้าตาไม่ดีอะไรเงี้ยเด็กๆน่ารัก แล้วไม่ได้อยู่ในสายตาใครเลยแต่ความที่ มันทำอะไรด้วยความชอบมั้งมันก็เลย ติดพันพัวพันมาถึงอย่างนี้แหละพวกหนูก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันถ้าทำด้วยความชอบมันก็จะพัวพันติดพันกันมาอยู่อย่างเงี้ยบางคนมันก็ถูกกับขีดกำหนดให้มันมาอยู่ตรงนี้แล้วบางคนก็ พยายามแทบตายก็ไม่ได้มาหรอก
หนูคิดว่าตอนเนี้ยหนูตอนที่หนูคิดว่า ความเป็นตัวเองของหนูอ่ะมันชัดจนคนที่เห็นคนเห็นแล้วรู้ว่าเป็นหนู แต่ว่าบางอย่างเราก็ต้องลดลง
เออถูกต้อง นิดหนึ่ง พยายามปรับพฤติกรรมตัวเองในบ้านเนี้ยให้เสร็จก่อนรายการจบอาจจะดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
โอเค ก็มีอะไรฝากอีกไหมพูดอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะก็เดี๋ยวจะทำเท่าที่ทำได้ให้ดีที่สุด
เออควรจะทำวีคนี้ควรต้องทำให้ดีมากๆเด้อเพราะแม่เลือกแม่ดู
หนูเสียงแหบอะเนี่ยเขาอ้าง
ไม่มีข้ออ้างดูเสียงแหบบอกว่าใช้เสียงน้อยหน่อยเนาะพี่จะบอกให้ว่านอนเร็วขึ้นดีสุดนะเสียงจะมาเร็วว่าอะไร
หนูเข้าใจค่ะเออฟังพี่ เอาพี่ทีมงานฟังอยู่ backing track หนูคีย์ผิดนะคะสองรอบแล้ว
อ๋อโอเค รู้แล้ว
เป็นคีย์ A
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
นี่ค่ะ
รู้แล้ว
ค่ะ
รู้แล้วว่าคีย์ผิด
หนูอะ
ฉะนั้นไม่ต้องโหนเสียง
ร้องเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูอะหนูรู้สึกว่าหนูอะมีกล้องถ่ายหนูอยู่หนูก็ร้อง แล้วก็หลงเลยหนูว่าโอ้ตายละเขาถ่ายอยู่ปะเนี่ย
รู้แล้วว่าคีย์ผิดเดี๋ยวเขาทำให้พรุ่งนี้
ค่ะ
นอนเยอะๆนอนแล้วเสียงที่พูดจริงๆนะนอนแล้วเสียงมีจริงๆพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง
นี่ค่ะนอน
เออ
ไม่นอนกลางวันอีกแล้ว
ไปนอน เออ
ขอบคุณค่ะ
ตามใครนะคิว
เขียวค่ะ คิว คิว คิวคิวคิว คิว คิวคิวคิว หัวนม รอยยิ้มแม่